ตามที่พระอาจารย์ไปเรียนมากับมันพอนี่ล่ะคือที่สุดเพิ่นลงของเพิ่นลงยันต์ให้แล้วนะเพิ่นก็ปาดให้เบิ่งเลย
อือฮึ ครับ เดี๋ยวผมขอสอบถามพระอาจารย์หนะครับ พอดีว่ามีคนมาคอมเมนต์กันเยอะเลย อยากฟังเรื่องพ่อคำมาหงษ์ทองเรื่องประสบการณ์ต่างๆ
อืม
ของพ่อคำมาที่ลูกศิษย์ลูกหาเคยเล่าให้กันฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เรื่องประสบการณ์ของพ่อคำมาหงษ์ทอง
โอ้ยเยอะ
ครับ
พูดไม่หมดดอกพ่อเราเก่ง
ครับ
เก่งเฮ็ดแล้วก็ลองได้เลยแหละพ่อ
ครับ
เป็นฆราวาสที่เก่งผู้หนึ่งเลยแหละ
ครับ
ตามที่พระอาจารย์ไปเรียนมากับมันพอนี่แหละคือที่สุดละ
เออคือพระอาจารย์ยกให้พ่อคำมาหงษ์ทองเป็นที่สุดของพระอาจารย์
ที่สุดแล้ว
ของพระอาจารย์เอง
พ่อนี่เก่งคักเฮ็ดแล้วลองได้เลยสำหรับผู้มักลองเลย
ครับ
ผู้ผู้บ่ย้านผู้บ่ย้านก็ลองได้เลย
<laughs> ครับ
เพิ่นหลายประสบการณ์เพิ่นเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันเขาไปในทางเจริญรุ่งเรืองทางค้าทางขายเพิ่นก็เฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
ครับ
บางทีเพิ่นก็แล้วแต่ลูกศิษย์เขาเดือดร้อนมาในเรื่องไหนเขาเดือดร้อนมาใดๆเพิ่นก็ช่วยเขาไปส่วนหลายก็พวกไปทหารบ้างไปถูกทำร้ายถูกหยังมาจั่งซี้ก็มีก็ประสบการณ์ก็ฟันแทงบ่เข้า
ครับ ครับ ครับ
หั้นนะเอาคุณวิชาเลาเนาะ
ครับ
เออฟันแทงบ่เข้าแหน่ยิงบ่ออกแหน่หลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนั่นล่ะวัตถุมงคลเพิ่นก็ลูกศิษย์ลูกหาเอาไปใช้ก็ตลอดปลอดภัยในเรื่องของอุบัติเหตุเพศภัย
ครับ
หลายอย่างเอาไปลองบ้างเอาไปอิหยังบ้างก็
แล้วพ่อคำมาเคยลองตัวเองไหมครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหาดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีคือกัน
ครับ
บางทีเลาก็ให้ลองบางทีเพิ่นอารมณ์ดีเพิ่นก็ลองให้เบิ่งก็มี
ครับ เช่นยังไงบ้างครับอาจารย์ที่ลูกศิษย์ลูกหาเล่ากันมาครับ
บางทีก็ของมีคมจั่งซี้
ครับ
เกี่ยวเนี่ยพ่อเลาไปเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะ
ครับ
บางคนมาจั่งซี้ล่ะพ่ออยู่บ่พ่อเหนียวบ่ลองได้บ่พ่อนี่เลาก็เอาเกี่ยวปาดคอเลย
โอ้โห
เกี่ยวปาดคอให้เบิ่งเลย
เคี้ยวเกี่ยวหญ้าคมๆเลยนะฮะ
เออลางเที่ยแล้วก็มาหมุนใส่แขนจั่งซี้หมุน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 ให้เบิ่งจั่งซี้
โอ้โห
เกี่ยวเราลองเราบ่เอามีดแนวอื่นคือหมู่เดะเราเอามีดโกนขนนกพู้นน่ะ
โอ้โห ครับ
เราปาดแล้วดึงลิ้นออกมาปาดแหน่ปาดมา
ปาดลิ้น
เออ
ลิ้นตัวเองหรือว่าลิ้นลูกศิษย์ลูกศิษย์อือฮึ
ลิ้นลูกศิษย์นี่ เพิ่นลงของเพิ่นลงยันต์ให้แล้วนะเพิ่นก็ปาดให้เบิ่งเลย
ครับ ครับ
คันคนอยากรู้คันคนอยากเห็นคันคนอยากว่ามันสิจริงบ่มันสิมีจริงบ่จั่งซี้นะพ่อเลาก็เฮ็ดได้น่ะ
ครับ อืม
บางทีเลาก็ลองปืนก็มีลองมีดก็มีลางเที่ยมีดเลาก็หักจั่งซี้ก็มี
ยังไงครับพระอาจารย์หัก คือพ่อคำมานี่หักมีดเลย
หักมีด
มีดโต้ใหญ่ๆนี่เหรอครับ
หมอมันก็มีดแหลมนั่นน่ะ
อ๋อ ยังไงพระอาจารย์ที่ว่าการลองของพ่อ
มีดสนามบางทีเพิ่น เพิ่นเอามาไว้นี่ เพิ่นอยากเฮ็ดให้เบิ่งเพิ่นเอาด้ามไว้นี่เอาปลายไว้นี่เพิ่นก็ตบ ตบแล้วมีดมันก็หัก
อืม โอ้โห
กระเด็นไปพุ่น
คือเอาด้ามมีดกับปลายมีดมาแทงไปที่เข่าหัวเข่าหน้าขานี้แล้วก็ตบที่หัวเข่า
เออ เออ แม่น
มีดหักเลย
หัก
โอ้โห
บางทีก็เข็มเข็มก้นทองนี่เราก็มาไว้นี่
ครับ
แล้วก็เฮ็ดเขาจั่งซี้ก็
เข็มหักเลย
เข็มหักเข็มงอ
เข็มก้นทองมันหนาใหญ่มากนะฮะ
เออนั่นล่ะก็หัก
ถ้าไม่ดีก็คือทะลุเลย
บางทีมันก็หักจั่งซี้มันก็หักบางทีมันก็หักเลย
โอ้โห
เก่ง
ครับ
พอบ่แม่นธรรมดาบางทีมันก็ปืน
ครับ
อยากลองปืนมันก็บางทีมันก็ปืนลูกโม่นะ
ครับ
ปืนลูกโม่ปืนสามแปดจั่งซี้
ครับ
เพิ่นว่าใครใครมีปืนเพิ่นก็เอามาเลยเดะ
ครับ
เอามาให้เพิ่นลองมันเอาลูกออกเบิด
ครับ
เอาลูกออกเบิดแล้วจะลองยังไงพ่อเออเดี๋ยวลองให้ดู
ครับ
เวลาเรายิงมันยิงอยู่ทางนอก
ครับ
มันก็สับไปมันก็หมุนโม่มันหมุนไปเรื่อยโม่มันหมุนไปเรื่อยบัดนี้พอแต่เราเล็งไปหาพ่อนี่ไกแข็งเดะบัดนี้
ครับ ครับ
กดบ่เข้าเดะกดจั่งใดก็บ่เข้าไกมันสิแข็งเรื่อยๆพอแต่เราออกมาทางนอกมันก็หมุนออกคือเก่านี่
อืม ครับ ครับ
นี่ลองลองลองจั่งซี้ก็มี
อือหือ
บางทีเราก็ยิง
ยังไงครับอาจารย์
ยิงเจ้าของก็มีลางเที่ย
คือเอาปืนจากลูกศิษย์มายิงใส่ตัวเองเลย
เออ
ออกหรือไม่ออกครับที่ลอง
ให้ออกก็ได้บ่ให้ออกก็ได้
อืม โอ้โห
บางทีก็ลองวัตถุมงคลนี่ล่ะทำตะกรุดแหน่ทำสีผึ้งทำหยังแหน่ก็ยิง
ครับ
หุงหวานพวกเรายิงเข้าหม้อเลย
ครับ
แคะแคะล่ะบางทีมันก็ออกแต่ว่าลูกมันบ่มีน่ะยิงอยู่ในหม้อเดะแต่ว่าลูกมันไปไสบุ
อืม ครับ ครับ
หาลูกบ่เห็น
ครับ
บางทีมันก็เฮ็ดแปลกๆดอกเฮ็ดแปลกๆพอคำนี่บ่แม่นธรรมดาเก่ง
ครับ ครับ
ถ่านไฟแดงๆเนี่ยเราเราเอามาเคี่ยวเลย
โอ้โห
เอามาเลียก็เลียเลีย
ครับ
เลียเลียเลียให้เบิ่งล่ะ
โอ้โห
เอาเก่งก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่สุดยอดเออฆราวาสที่สุดยอดอีหลี
ครับ ที่พระอาจารย์ยกให้ว่าตั้งแต่เรียนมานี่
พอคำนี่
ถือว่าพ่อคำมานี่คือที่สุดเลย
แม่นเราเก่งธาตุเด้
ครับ
วิชาธาตุเราเก่งเด้
ครับ
เสกตะกรุดนี่มันมีอยู่รุ่นหนึ่งสมเด็จเขาเอิ้นรุ่นรุ่นสมเด็จปู่ไต
ครับ
ตอนนั้นพระอาจารย์บ่ทันบวช
ครับ
ตอนที่เพิ่นเสกน่ะ
ครับ
เพิ่นบ่ทันบวชเพิ่นก็ว่าคันยามพ่อเสกนี่คันตัวใดมันขยับได้ให้ให้เอาออกเด้อ
ครับ
เพิ่นก็นั่งจับพานอยู่นี่มันสิมันสิขยับได้
ครับ
เราเสกเสกจนมันขยับได้เด้พ่อ
ครับ
เสกขยับได้พระอาจารย์ก็เก็บออก
ครับ
แต่แต่บ่ทันบวชเพิ่นเด้นี่
ครับ
แต่พระอาจารย์บ่ทันบวชเพิ่นก็เก็บออกอันใดที่ขยับได้ก็เก็บออกเก็บออกถือว่าใช้ได้แล้วบางที่เพิ่นมันเก็บออกบ่ทันมันขยับทีละหลายอันจั่งซี้
ครับ ครับ
แตก
ครับ
สมเด็จก็แตกออกแตกออกเออเป็นองค์ก็แตกออกเลยอันนี้เห็นกับตาเด้
แตกเลย อืม
เราเห็นเสกตะกรุดจั่งซี้ตะกรุดทองคำเราสิฝังให้ลูกศิษย์ลูกหาจั่งซี้เราก็ใส่ในแก้วน้ำ
ครับ
ใส่ในแก้วน้ำตะกรุดมันทิ่มลงมันจมเด้
ครับ
จมลงไปในก้นแล้วก็นั่งจับไว้นั่งเสกจนว่ามันตะกรุดมันลอยขึ้น
ครับ
ลอยขึ้นหมดทุกดอกลอยขึ้นหมดทุกดอกแล้ว จะให้มันจมอีกก็ได้
ครับ
ให้มันจมลงจมลงให้มันลอยขึ้นจมลงก็ลอยขึ้นได้
อืม
บางบางดอกนี่กระเด็นออกก็มีกระเด็นออกก็จับใส่ใหม่
ครับ
นี่เลาเก่งถึงขนาดนั้นพอ
อื้อฮือ
เป็นคนที่เก่งมีความรู้ความสามารถในเรื่องธาตุ
ครับ
เทิงกสิณนำนั่นล่ะเพิ่นบวชหลายพรรษาเดะ
ครับ ครับ
บวช ยี่สิบกว่าพรรษาพู้นมั้ง
อืม พูดง่ายๆว่าก่อนที่พ่อคำมาจะเป็นฆราวาสท่านบวชมาก่อน
เออ
บวชมาก่อน
แม่นฝึกกรรมฐานมาชำนาญกรรมฐานชำนาญกสิณแล้วนะ
ครับ
บางทีหุงสีผึ้งนี่บ่ใช้ไฟ
ครับ
แต่ว่าถ้าหุงใน ถ้าหุงบ่หลายนี่ เพิ่นบ่ค่อยใช้ไฟดอกแต่ว่าโดนโดนเพิ่นจั่งเฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ดดุ
ครับ ครับ
คันลูกศิษย์ลูกหามาขอสีผึ้งเพิ่นแหน่มาขออันนั้นแหน่ขออันนี้เพิ่นแหน่มันบ่มีเนาะมันหมด
ครับ
บางทีเพิ่นก็เอาเทียนนั่นล่ะเทียนขีดน้ำตาเทียนธรรมดาเพิ่นใส่มือ
ครับ
มาใส่มือจั่งซี้ ใส่มือไว้ แล้วเพิ่นก็เอาน้ำมันน้ำมันสักเพิ่นนั่นล่ะน้ำมันมันก็มาเทใส่ก็นั่งคุยกันคือเรานี่เดะ
ครับ ครับ
นั่งคุยกันไปคุยกันมานั่งคุยนั่งคุยไปบัดนี้เทียนมันละลาย เทียนมันละลาย เทียนละลายเพิ่นก็เป่าเทียนละลายเพิ่นก็เป่า เป่าไปเป่ามาบัดนี้ก็มันก็แข็งขึ้น
ครับ
มันก็แข็งขึ้นเพิ่นก็กวาดใส่ตลับให้ลูกศิษย์เลย
อ้อ
นี่จั่งซี้ก็มีพ้อ
ครับ
แปลกแปลกหลายอย่างหลายแนวประสบการณ์หมู่ลูกศิษย์ลูกหาเขาไปเขาก็
ครับ
ไปภาคใต้ไปหยังแหน่เขาก็แคล้วคลาดปลอดภัยมาก็หลาย
ครับ
อืม
ก็นี่เป็นประสบการณ์พ่อคำมานะครับให้ผู้ฟังใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับผม
อืม ของพ่อคำเดะบ่แม่นของพระอาจารย์เดะ
ครับผมของพ่อคำมานะครับคือเป็นหนึ่งในอาจารย์ฆราวาสนะครับผม
อืม เออ
ของพระอาจารย์ที่ไปเรียนมาด้วย ไม่ใช่ตัวพระอาจารย์เองนะครับแยกแยะด้วยนะครับ
เออ
ไม่ใช่ฟังไปแล้วก็ไปเชื่อมโยงกันมั่ว